สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านค่ะ
ผักก็เต็มตู้เย็นหมดเลยลูกสาวก็ซื้อมาเมื่อวันอาทิตย์ให้2,000มันจ่ายคืนนะ
มาใหม่เด็กๆมาใหม่ เอาน้ำโค้กพี่ชอบกินน้ำโค้กนาว เช้านี้ป้าพรก็มาเปิดร้านขายของอีกคือเก่าค่ะพอมาถึงร้านป้าพรก็มาเจอสิ่งนี้ค่ะ เนี่ยสิมองเห็นอยู่นี่ มาคืองามคักแท้ ฟ้าจังใดจังเป็นสีทองอลามเพิ่งจะเคยเห็นนี่ล่ะค่ะ อย่าว่าแนวนั้นเถาะเพิ่งเคยเห็นอีหลีงามงามค่ะอดใจบ่ได้ ก็เลยยังบ่เปิดร้านดอกขอถ่ายภาพขอ จับภาพลงให้พี่น้องเบิ่งกันค่ะ ผู้ใดเห็นตรงกันกับป้าพรบ่ว่างามอีหลีค่ะ เป็นสีทองอลามเลยป้าพรเพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะ งามค่ะงามงามยังบ่ทันได้สว่างค่ะ ประมาณตี 5กว่าๆค่ะนี่ ป้าพรขายอยู่นี่2 ปีก็บ่เคยเห็นเนาะเพิ่งจะเคยเห็นนี่ล่ะ ริมหนองทางซ้ายมือนี่ก็เป็นใน บ่อน้ำที่เพิ่นเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเนาะเนี่ยค่ะงามบ่ มาบัดนี้ค่ะมาขายของนำป้าพรค่ะ เตรียมกับข้าว
แกงเขียวหวานพูดนั่นหลวงพ่อกูโลน
เป็นจังได แกงเขียวหวานหมูเด้งค่ะ น้อง หม้อ จะขวมเด้อ เด้งของพี่กัน
ลูกชิ้น
แกงเขียวหวานหมูเด้งค่ะฮ้อนๆใหม่ๆ เข้มข้นค่ะชิมแล้วผ่านแล้วค่ะ อ่อย่ออร่อยแล้วค่ะ เมนูตอนเที่ยงอีกเมนูหนึ่ง พอละค่ะ
ข้าวโพด
พอตอนสายตอนบ่ายมากก็สิตำข้าวโพดตำไทยข้าวโพดไข่ต้มเนาะค่ะ สู่กินเด้อ แซ่บแล้วค่ะซีมเบิ่งเข้มข้นแล้ว เปรี้ยวนิดหวานหน่อย
ตำข้าวโพด
ใส่กุ้งแห้งเข้าไปใส่ถั่วคั่วเข้าไปเนาะ
ตำไทยข้าวโพด ไข่ต้ม
แซ่บค่ะถูกใจอยู่
เดี๋ยวสิปอกไข่ต้มใส่เด้อ
เปรี้ยวนิดหวานหน่อยมาค่ะ มากินนำกันขายของเสร็จแล้วขายข้าวแกงเสร็จแล้วก็
เป็นตะกินตะอยากเป็นตะแซ่บ
ตำ
รสชาติเข้มข้น
ไข่ข้าวโพดไข่ต้มเนาะสู่กินค่ะ
ยอด กดเอาข้อมากดเอาผัก
แซ่บๆนำกันจ้า ประมาณนี้ นี่หน้าตา ต้มไข่โคตรข้าวไข่ต้มกินกับเนาะจะได้มีวิตามิน ป้าพร หยิบภาพนี่มาให้เบิ่งอีกรอบค่ะ เบิ่งความงามของเพิ่นป้าพรสะอ่อน ว้ายงามอีหลีค่ะ เหลืองทองอร่ามเทิงท้องฟ้ามีตะวันกำลังสิขึ้นนิดหน่อย รับกันงามคักค่ะ ค่ะอีสานบ้านเนตรพรกสิขอฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อค่ะ สิ ได้เวลาพอสมควรแล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนพี่น้องทุกคนทุกท่านชมคลิปแล้วก็สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ อย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้อย่าให้จนค่ะ ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะค่อยเจอกันใหม่เนาะสวัสดีจ้า
อยากได้อะไรอีก ได้เอาแบบไหน เอาขามัน
ป้าดีครับ
ตอนนี้เลือกได้หน่อยคนยังไม่มาเลือกเลย
เนี่ย
ครับผม
พอนี่ได้ปะ
พี่เหนือโอ้โหไม่ได้ไลน์บอกพี่เหนือเลย
เนี่ยไม่อยู่
อ๋อ